สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งมานำเสนอใบกิจกรรม วิชาทัศนศิลป์ เรื่อง วาดเสริมเติมแต่งตามจินตนาการรูปเรขาคณิต ด้วยทัศนธาตุตามหลักการออกแบบ โดยสร้างสรรค์ผลงานภาพสื่อผสมหัวข้อ คิดถึงท้องถิ่นนครปฐม ชื่อภาพ หมูลอยน้ำกับสนามจันทร์ใหญ่ครับ
เอ้ยเอ้า
แบบร่างสื่อผสมด้วยเทคโนโลยีตามหลักการออกแบบ การสร้างแบบร่างโดยใช้โปรแกรม ไอบิส Paint ครับ แนวคิดของผลงาน หมูเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญเป็นแหล่งส่งมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หมูต่างๆ เช่น กุนเชียงหมู หมูหยอง หมูยอ ไส้กรอกหมู เป็นต้น สนามจันทร์และองค์พระปฐมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของนครปฐม รวมถึงส้มโอและข้าวหลาม ที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมอีกด้วย ทัศนธาตุที่ใช้ หนึ่ง น้ำหนัก อ่อน แก่ Value โดยจะเน้นสีไปที่หมู ทำให้หมูดูค่อนข้างเด่น สอง สี Color โดยภาพนี้จะใช้สีทั้งหมด สาม รูปร่าง Shape ภาพวาดที่เป็นสองมิติทุกอย่างยกเว้นหมู สี่ รูปทรง Form ภาพวาดสามมิติที่จุดเด่นก็คือหมู ห้า เส้น ลาย ทั้งภาพประกอบด้วยเส้น เช่น เส้นโค้ง เส้นตรง หลักการออกแบบที่ใช้ หนึ่ง จังหวะ Rhythm เส้นประของถนนมีความห่างที่เท่าๆกัน สอง ความสมดุล Balance มีหมูเป็นจุดศูนย์กลางและรอบๆมีของสำคัญของนครปฐมต่างๆ สาม การเน้น Emphasis การเน้นความเข้มของหมูให้เป็นจุดเด่น สี่ ความเป็นเอกภาพ Unity การใช้ทัศนธาตุให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ห้า สัดส่วน Proportion การจัดวางหมูให้อยู่ตรงกลางเพื่อให้หมูดูเด่น วัสดุท้องถิ่นที่ใช้คือ ถั่วดำและเปลือกข้าวหลาม ถั่วดำเป็นส่วนประกอบของข้าวหลาม เปลือกข้าวหลามเป็นกระบอกไม้ไผ่ที่เป็นอาหารประจำของนครปฐม สรุปผลที่ได้จากการเรียนรู้ สิ่งที่ทำได้ดี ทำผลงานจากรูปเรขาคณิตที่ได้รับได้ดี จัดองค์ประกอบทัศนธาตุได้ดี และใช้หลักการแต่ละอย่างได้อย่างเป็นระเบียบ และวัสดุท้องถิ่นที่ได้ก็ทำให้งานสร้างสรรค์และสวยงามมากขึ้น สรุปผลที่ได้จากการเรียนรู้ ปัญหาและอุปสรรค ไม่มีวัสดุท้องถิ่นตามที่ต้องการคือขนหมู จึงเปลี่ยนมาใช้ถั่วดำแทน และการแบ่งหน้าที่การทำงานของกลุ่ม สิ่งที่ควรปรับปรุงพัฒนา ควรพัฒนาการจัดเตรียมวัสดุให้มากกว่านี้ ควรปรับปรุงการทำงานของกลุ่มให้เป็นระเบียบมากขึ้น สรุปผลที่ได้จากการเรียนรู้ คุณค่าและประโยชน์ที่ได้รับ นำวัสดุท้องถิ่นจากธรรมชาติมาสร้างสรรค์ผลงานให้เกิดความสวยงาม และเห็นค่าของวัสดุในจังหวัดนครปฐม ประโยชน์ที่ได้รับ ได้ฝึกทักษะการจัดวางทัศนธาตุและหลักการของทัศนศิลป์ได้อย่างหลากหลายและสวยงามมากขึ้น ความพึงพอใจต่อผลงาน ระดับเจ็ด เพราะบางอย่างอาจจะทำได้ดีไม่มาก จัดทำโดย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง นายจตุรพัฒน์ สายจันทร์ นายณัฐนัย สุวรรณโณ นายพงศธร โพธิ์แก้ว นายอาทิตย์ บรรจงแจ่ม นางสาวพัฒนันท์ เขียวอ่อน นางสาวมธุนิภา คำวรรณ นางสาวรินลัดดา แดงมีทรัพย์ ครูผู้สอน นางสาวอรณัชชา ศักดิ์อารี โรงเรียนทวารวดี สังกัดเทศบาลนครนครปฐม
ขอบคุณครับ